มื้อนี้เราจะไป ตามฮอย ไป <laughs> มื้อนี้เราจะไปตามฮอยตามคำเว้าของ หลวง ปู่ศิลานะทุกคนเนาะ จะ
มาข้างหลังป้างางข้ามเด้อ
จะไปลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดอันนี้คนร่วมเดินทางเราน้องสาวแล้วก็ ตากล้องเนาะอันนี้ตากล้องแต่บ่แม่นตากล้อง เราจะไปนำกันสามคนจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยทุกคนตอนนี้เรา ก็หาจะฮอดด่าน เดี๋ยวจักหน่อยจะเข้าไปจ้ำปึ้มแล้วก็ ข้ามไปเลย ผ่านมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะ ขี่รถเมล์ข้ามไปไทยนะคะ กับ สองสหายคือเก่าเดี๋ยวถ้ารถเต็มแล้วเขาเจ้าก็น่าจะเข้า รถมาละ นี่ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปไทย ไปละไปกันนะคะทุกคนเจอกันที่ฝั่งไทยเด้อ ตอนนี้มาฮอดด่านไทยแล้วทุกคน คือ เจอปัญเจอปัญหาก็คือว่า น้องสาวนี่เอาเอาผ่านแดนมาเพิ่งผ่านแดนส่วนสาวหล้าแล้วเอาพาสปอร์ตมา ปกติก็มานำกันตลอดแหละน้องสาวยังบ่ฮอดสิบแปดปีเทื่อมานำกันตลอดแหละ แต่ว่า เอ่อ แต่ละเทื่อหั้นนะ บ่ บ่ได้เข้าไปห้องน้อยเดะแต่เทื่อนี้น่ะได้เข้าไปห้องน้อยโอ้ย
อยากกินน้ำแห้งเขาต้องการเป๊ปซี่เย็นๆกับแก้วนึงตอนนี้
เข้า <laughs> โอ้ย ขออุบบ่บ่บ่เราบ่เราล่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถกันเลยทุกคนฮอดละตอนนี้ อย่าเฝ้าไปเด้อ
ว่าเสียเงินบ่เสียเงินน่ะขึ้นกับบางคนเว้ยบางคนก็ว่าว่าปึ้มใหม่เราได้เสียเด้
อืม
สองผัวเมียนั่นน่ะ
แดดเลียงฟ้า
คนละสองร้อย
นี่ตอนนี้เราได้รถละตั้งแต่ด่านไปพระธาตุกลางน้ำห้าร้อยบาทนะคะมันเป็นราคาเหมาว่ะซะ โอ้ยคือพกประเด็นคือพกเงินมาแต่พันบาทไงจังใดสิไปได้ ฮอดรถตุกๆแล้วเด้อทุกคนผู้ห้ามสตาร์ ผู้ไปต่อสตาร์เจิมดวงเนาะ <laughs> สาวไงจะย่อเป็นจังใดฮ้อนหลายบ่ โอ้ย
ใหม่ๆขนาดเนาะ
โดย
เรื่องนี้ไม่จะสู่ชีวิตเมื่อคืนนี่ไปกินที่ด่านแล้วไฟดับสู่ชีวิตอีก ไปลินไปลินบางเลี้ยงฝนกระตกสู่ชีวิตอีก
อืม ฮ้อน มาแล้ว นั่งดีๆเด้อ
แดด
ไปแล้ว <laughs> บ่จือดอก อยู่วัดหันเพิ่นบ่มีรถแม่นมาแม่นบ่
ว่ามันไม่จะเข้าไปส่งแล้วเข้าไปผ่ากลับมาแล้วล่ะ
อ๋อ
ทางความเป็นเด็กมันก็เป็นทางที่แบบว่า ผ่านตลอดนะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นบอกแล้วที่บ้านมาส่งพวกเขาอยู่โลตัส แม่ อ๋อ <laughs> แล้วเราจะกลับมาโลตัสต่อ ไปสุดนี่แบบลุงลังขนาด คุ้ม ไป แล้วไปเจอกันที่วัดโอ้ลมแหงหลา
มาทางอ่ะ
นี่
แค่ของมันเป็นที่บ้าน
แคมป์ของเขาเจ้ากับคักคนบ้านเขาละเนาะ โอ้อันนี้ทางรถไฟ
ไม่น่าขี่รถไฟมาเนาะ
โอ้ยอย่าพามาอันนั้น
มามาจากบ้านน้ำตก
อย่าจี้อย่าจี้อย่าจี้นะคะ ใกล้แล้วใกล้จะฮอดแล้ว
ไปท่านี่เด้อ
โดย อืม
ลงเรือทานจังหันลงไง ใจมันจะบ่เรื่องหลังมันจะบ่สั้นหลาย ส่วนใหญ่
ฮอดแล้วทุกคนฮอดแล้ว
อันนี้เอาไว้ทั้งรถได้บ่
เออวางไว้ก็ได้
แม่หาอยู่นี่ว่ะ
แม่ขายอยู่นี่ คนกับเมื่อคนไปคันนี้
ฮอดแล้ว
เงินก็
ใช้ ลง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 นี่เลยว่ะ
มา เขาได้อยู่กับแพงขนาดนั้นมา
เอ้ย
เดี๋ยวลูกเครื่องไหวเครื่องหยังกับบูชาเครื่องไหว
ร้อยเดียวค่ะ ร้อยเดียว อันนี้ก็ร้อยเดียวไปปูดพระธาตุ
ดี
เอาตัวไหน
เจ้าตัวใด
นี่ลูก ไปขอพรเพิ่น นี่ก็ร้อยเดียวนี่นี่ พากันเอาออกไปไหว้ไปสักการะไปบูชาเพิ่นลูกนี่
เอาไว้ละพันเดียวเลยก็ได้
จ้ะ ชุดโปยชุดสงพระธาตุ ชุดนี้เขาก็ไปถวายไปพดไปโปรยไปสงเพิ่น
อืม
น้ำอบน้ำหอมอยู่ในนี่พร้อมเบิด ค่ะ
เออเอาเอานี้ให้จับให้ค่อยเด้อ
เอออันนี้น้ำเอออันนี้น้ำลูกอ่า
อันนี้นะของเฮาอันนี้
อืมของตัวไหนลูก เอออันนี้กับแมนเด้ออันนี้ก็ได้
ของเฮาสอง
เออ อันนี้ใบพัน
โดย
บอก อันนี้ของตัวเนาะ
เพราะว่าสิ เสียไว้ให้อันค่ารถนำ
อืมอัน ค่าเรือน้ำเป็นสี่ร้อยเนาะอ่า
เอาเลือใจอยู่นี่เลยมันบ่
แมนค่ะใจ
เออเออเดี๋ยวเอ้ยจะจ่ายก่อน
ใจใจอยู่นี่เรียบร้อยเลย
เรือลงท่านี่เลยว่ะ บาย อืม
ลงไปเลยค่ะลูก ลงเลยนะคะ
บ่ได้ล้อหยังแม่นบ่นี่
รอใครค่ะลงไปเลยนะคะ
โดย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  ไปได้อยู่เฮือนอะไรเลย โอ้ย ว้าย พอพี่อันนี้แม่อันออนิว นี่คือขันเป็นขันไทยเข้าไปจริงๆเลยทุกคน รอบรอบละสองร้อย
งั้นผมต้องติดเลย
ฮอดแล้วทุกคนตาม ตามล่ำลือของปู่ศิลาในที่สุดเขาก็มาฮอด มาฮอดมาฮอดมาถึงเราจะลงไปเลยนะ ไปประเทศ ระวังปีนลงอีกได้ อู้ยอยู่กลาง ได้บ่ ดำเลยดำปึ๊กเลย มาดิสีไทยให้ก็สาวไทยก็ได้เลย ไปนั่งยุคงานซะ ผู้ใดผู้ใดร้อง
ยาวทำไมอ่ะมันนี่แหละที่ครับที่ต้อง
พุทโธ เฮ้ย หัวใจเต้นตุ๊บตับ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 เลยสาธุเด้อ เออก็ไม่ได้ไปค่ะ
จะใส่ลูกซูชิบอก
เป็นยังไงก็รู้สึก ตื่นเต้น
ใส่ไปละ
ฮะ ถามเขาก่อน เพราะอันนั้นอันนี้ก็ได้ใส่หรอ
ใส่กลับ
โอ้ต้องใส่ ทำไมหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักแล้วเลย ตึกตักเลยเดี๋ยวเขาจะใส่ตอนเขาลงเราก็ต้องใส่ชูซี่ก่อนนะคะ อันนี้มันตรงนี้ รักกันเนี่ยเออ ไปลุย
อันนี้อันนี้นี่หักเลย
ว่ากันได้
แต่สมมติ
มีแต่นั่นดิ เนี่ยเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้ว นี่ของแท้ เอาวางไว้นี่ก็ได้พี่ ระวังแต่มันตกอย่างเดียว เอาหมดแล้วนี่ถ่ายรูปเลยเด้อเออถ่ายนิ้วให้อย่างไรเนี่ย
มา เอาไหม หนึ่งสอง ฮะ ตามเมื่อเลยได้ไหม
นี่แล้วนะเตรียมยกเตรียมยก
ฮะ เออโอเคเดี๋ยวตั้งไม่ไหนกัน
เอาเรา เตรียมยกทางบอกเตรียมเลี้ยงนางก็น้ำตกออกน้ำตกอุ่น
เออ
สบายใจคือลิ่นคือแท้เล่นคือแท้บ้านเมืองบ้านเกิดปีเกิด
ตั้งไงนี่
ระวังกล้อง
มันกัดมือเยอะ
ใกล้จะฮอดแล้วทุกคนตื่นเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอยู่ โอเค กระเป๋ามาใส่เงินหลายแล้วเด้อ ให้โชคให้มาเด้อ มาหาแล้ว ให้โชคให้มานะเดี๋ยวร่ำรวยๆ การนั้นกับรถมีสีวงศาเฮ็ดงานสำเร็จ เฮ็ดงานแต่งเด้อสา ที่น้ำหอมอ่ะติดติดติดใส่คนเด้อแล้วก็แต่แต่พระธาตุแล้วก็ห้วยห้วยห้วยน้ำแน่ ตอนนี้กำลังขยับเรือเข้ามา นี่จะไปจะขึ้นไปก่อนเด้อ แล้วค่อยสีน้ำก็ไล่เมยน้ำ ขยับเรือเข้ามาใกล้แล้วทุกคน ไปไหมดิ พอละอันนี้เด้อันเฮาเฮ็ดจังไดอ๋อ
โอ้ย
กดเกิด
เอออย่างนั้นแหละ
มาฮอดแล้วถึงแล้วเด้อปู่เด้อ ให้ลูกหลานค้าขายสู้ขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เออ หลานอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บไม่ได้ความไข้ ลอยลงเลยว่ะ ลอยลงเลยว่ะ นกแล้วว่ะ โอ้ย ลอยอยู่นี่ลอยอยู่นี่เลย ว้ายไปและเด้อ อ้า อายให้แน่ นั่งลงเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
อ้ายไปแล้ว มาเอาใจแล้วเด้อ ไป นั่งแล้วนะ
อะไรวะ
ไปให้แน่
เมื่อกี้นี่โคตรงามเลยทำไมไม่ได้ถ่ายกัน
ไปให้เด้อ
ไปถ่ายกันนะ
ไปให้
เออ
ถ่ายรูปแกพอแป๊บนึง โอเค น้ำหอมจะหดแล้วอ่ะ
ฮะ
น้ำหอมจะส่งใครแล้วอ่ะ
เออ ไปยืนยอด
นั่นน่ะ ของเขาน่ะ รู้แล้ว เด้อ
เขาเจ้าบอกเป็นของเมย์ยังข้างอยู่ผมไปดิ
ของไว้
ของเมย์ข้างอยู่
ไป ไปไหนแล้ว ไปหาเพื่อน ขอเท่าไหน เรือเรือมันมาเนี่ยเออ โชคมาแล้วทุกคน ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ